อ้อยเม็ดขนุนนะครับ เป็นอ้อย อุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ ที่ปลูกในน้ำท่วมขัง นานๆได้นะครับ เป็นอ้อยที่ ไม่เป็นแส้ดำนะครับ เป็นอ้อยที่ทนน้ำท่วม แล้วก็ได้ผลผลิตค่อนข้างดี แล้วก็ กอไม่เอียงนะ กอค่อนข้างชันตรงมากนะครับ ผมปลูกเก็บข้อมูลดูแล้วนะครับ ทนน้ำท่วมได้ อันนี้ผมตัดออกมานะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ อ้อยเม็ดขนุน ก็คือผมตัดสดเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะมาทาปูนแดงนะครับ ใช้ปูนกินหมากนะครับ ทาตรงนี้ นี่ แล้วก็เอามาบ่ม อันนี้บ่มได้ สามคืนแล้วนะครับ นี่บ่มก็คือตัดสดปุ๊บเอามาทาปูนแดงแล้วก็ใส่ไปในถุงเนี่ยครับ แล้วก็มัดให้ไม่ให้อากาศเข้ามัดแบบนี้เนี่ยแล้วก็ผมก็วางไว้ตรงนี้แหละ วางไว้ในบ้านผมนี่แหละนะครับ เนี่ยก็วางไว้หน้าบ้าน ก็ นี่วางไว้เลยเสร็จปุ๊บ สามคืนนะก็ได้ประมาณนี้ สามถึงสี่คืนนะ ถ้าถ้าใครมีเวลา ถ้าใครไม่มีเวลา แต่บ่มนานๆบ่มลืมเป็นอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ขอแค่ถุงห้ามเปียก นะก็คือถุงเนี่ยต้องแห้ง ท่อนพันธุ์ต้องแห้ง แห้งก็คือไม่เปียกน้ำไม่พรมน้ำใส่ไปในนี้ ไม่คือการอาบชื้น ให้มันแห้ง พอให้แห้งเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะ เกิดการควบแน่นได้ง่ายนะครับ ไอน้ำจะเกิดขึ้นด้านใน แล้วก็จะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างอบ แบบนี้ นี่นี่คือไอน้ำจาก ความชื้นของอ้อยนะครับ ไม่ใช่ไอน้ำจากความชื้นของน้ำ ที่ผมนะ เป็นเป็นความชื้นจากอ้อย นะครับนี่ฮะแบบนี้ โอเคเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะได้ท่อนพันธุ์อ้อยที่ มีรากแบบนี้ นี่ รากพร้อมปลูกนะครับ แล้วเราสามารถไปเพาะกล้า หรือ ถ้าในฤดูกาลที่เอ่อ ไม่ได้ฝนชุกนะครับ เราสามารถฝังกลบได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้อันนี้เป็นเดือนสิงหา มันเป็นหน้าฝนเต็มตัว เพราะฉะนั้นฝังไม่ได้นะ อาจจะมีสิทธิ์เน่าได้สูง เพราะฉะนั้น ถ้าใครปลูกเดือนนี้ก็แนะนำให้เป็นการเอาไปแปะที่ผิวดินไว้ก่อน แปะเพาะกล้าเสร็จแล้วก็ ค่อยแงะ แงะลงไปเอาไปลงหลุม ถ้ามันเป็นต้นกล้าเนี่ยนะ ถ้ามันเป็นต้นกล้ากลางใบสักสี่ห้าใบหกใบเจ็ดใบเนี่ย เราสามารถปลูกได้โดยที่ว่ามัน น้ำท่วมขัง ในระยะเวลาเนี่ยมันก็ก็อาจจะไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเอาท่อนไปลงอาจจะเน่าได้ อ้อยเม็ดขนุนนะครับ เป็นอ้อยสายพันธุ์หนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ทนแล้ง ทนแล้งไม่มีโรคแล้วก็ลำกอตรง ผม ผมศึกษามาสักระยะหนึ่งเลยว่าเฮ้ยจะหาพืชชนิดไหนที่จะปลูกแทนข้าวได้ แล้วก็ได้ผลผลิตตันต่อไร่ได้ดีกว่า ก็คืออ้อยเนี่ยครับ อ้อยเม็ดขนุนหรือ อ่า ซี เอส บี อ่า หนึ่งหนึ่งขีดสามศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอ้อย ซี เอส บี หนึ่งหนึ่งขีดสามศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้ ชื่อนะที่ตั้งชื่อเป็นชื่อเรียกภาษาไทยนะก็คืออ้อยเม็ดขนุนนะครับ เป็นชื่อของตระกูลอ้อยขนมหวานจาก ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืช อ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ โอเคก็ มาถ่ายให้ดูนะครับผมจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับปีนี้อาจจะ ในฤดูกาลถัดไปอาจจะมีแบ่งให้เพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเอาไปปลูกทำไอ้ อ่า เป็นเป็นเข้าโรงงานนะครับผม แถวบ้านผมจะมี ลานรับซื้ออ้อยเงินสดนะครับก็จะเป็นลานรับซื้อ ลานรับซื้อเขาจะเอาเข้าโรงงานไปอีกทีหนึ่งเข้าโรงน้ำตาลนะครับเข้าโรงหีบน้ำตาลอีกทีนึงแต่ว่า เราเนี่ยชาวบ้านเนี่ยตัดสดเลยตัดเสร็จปุ๊บใส่รถอีแท็กใส่อะไรไปไปไปเข้าร้านได้เลยนะครับราคาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปีแต่ละ ร้านที่เขารับซื้อนะครับราคาปีที่แล้วค่อนข้างดีนะตันละตันหนึ่งนะพันกว่าบาทพันสามพันสี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะมัน มันได้น้ำหนักดีกว่าข้าวหนึ่งไร่เนี่ยมันได้ น้ำหนักที่เป็นตันน่ะดีกว่าดีกว่าการทำข้าวหนึ่งไร่ นึกภาพไหมครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องไปปรับที่เลย เราใช้แค่ที่นานะครับเราใช้แค่ที่นาของเราที่เป็นนาน้ำ น้ำท่วมนี่แหละนะครับปลูกอ้อยตัวนี้นะครับไม่ตายนะครับ ขอให้มัน ก่อนที่หน้าน้ำจะมาเนี่ยสัก สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเนี่ยมันปลอดบอกไปต่อได้สบายเลยนะครับ เป็นเป็นอ้อยที่ทนต่อโรคแส้ดำน้ำท่วมไม่ตายนะครับอันนี้ อ้อยเม็ดขนุนนะครับ วิจัยมา ปี สองพันสิบเอ็ดอะ ปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้า ก็ลบออกไป ก็เท่าไหร่ สิบ สิบสี่ปีอ่าสิบ สิบสี่ปีแล้วนะครับปีนี้เป็นปีที่สิบสี่นะครับที่พัฒนาที่เก็บข้อมูลอ้อยตัวนี้เข้ามานะครับ แต่ตอนที่บัญญัติแล้วก็ คัดสายพันธุ์ตัวนี้ที่ว่าดีก็คือมันเป็นความโชคดีในความโชคร้ายก็คือ อ้อยต้นที่สามร้อยเจ็ดตัวนี้นะ สามศูนย์เจ็ดนะรหัสก็คือต้นที่สามร้อยเจ็ดที่เขาเก็บเก็บข้อมูลพันธุ์อ้อยนะครับคัดเลือกพันธุ์อ้อยเนี่ยปรากฏว่าไอ้ต้นนี้โดนน้ำท่วมขังนานๆแล้วไม่ตายเสร็จแล้ว ก็เอาไปเก็บข้อมูลอีกปลูกเป็นแปลง ปรากฏว่าในแปลงนั้นโดนน้ำท่วมหนักระยะเวลาเป็น ระยะเวลานานนะครับพันธุ์อื่นๆนี่เรียบร้อย เหลืออยู่พันนี้อยู่พันเดียว ไม่ตาย <laughs> ก็เลยเป็นการ confirm ยืนยันว่า สายพันธุ์ค่อนข้างนิ่งก็คือน้ำท่วมไม่ตายนะแล้วคราวนี้ ก็แจกจ่ายในเกษตรกรใน พื้นที่ ที่มีการ ดูแลแล้วก็ ส่งเสริมนะครับอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ ผมผมจำชื่อไม่ได้ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ ของทางภาคเหนือนะครับไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกภาคไหนแต่ว่า เป็นเป็นทางในส่วนของ น่าจะโซนพิษณุโลกโซนเพชรบูรณ์ นั่นนะครับผมจำจังหวัดไม่ได้นะครับ ฝั่งนั้นเขาจะมีเยอะมากๆเลยเพชรบูรณ์อ่าน่าจะเพชรบูรณ์ พิษณุโลกช่วงนี้แหละนะครับ มีเยอะพักพวกเครือข่ายผมก็ อยู่แถวนั้นเยอะที่ปลูกอ้อยที่เป็น อ้อยโรงงานน้ำตาลนะครับ ที่รู้จักกันในเฟซใน YouTube ในอะไรเงี้ยก็ทักคุยกันอยู่นะครับ โอเค วันนี้ก็เลยมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการบ่มอ้อย ทุกๆสายพันธุ์นะครับ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นอ้อยเม็ดขนุน อ้อยที่มีความต้องการค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าทั้งสองอย่างเลยคือทนแล้งแล้วก็ทนท่วม ตันต่อไร่ได้ดีกว่าข้าวหลายเท่าเลยนะครับ โอเค เม็ดขนุน เดี๋ยววันหลังจะไปถ่าย ในนาให้ดูนะครับ